พร้อมยังครับ Are you ready? ถือว่าเราถือว่าเปิดงานเต็มที่แล้วนะฮะพิธีเปิดงานเราง่ายๆน้องๆบางคนที่ไม่เคยมาเนี่ยพรีวิวครั้งที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็ออดิชั่นงานนี้ก็น่าจะน่าจะทำให้น้องๆได้ประทับใจได้ส่วนหนึ่งวันนี้เรามาเนี่ยทุกคนมาแบบไม่รู้อะไรเลย แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะถูกไหมฮะ อ่า เอ่อคงต้องคงไม่ต้องแนะนำแล้วมั้งครับว่าน้าต่อมีผลงานที่ไหนบ้างพากย์ที่ช่องสามมีผลงานที่ไทย พี บี เอส และทุกวันนี้ก็ยังพากย์การ์ตูนให้กับ โรสมีเดียอยู่ นะแล้วก็มีงานที่ต้องทำงานส่งทรูช่องใหม่นะชื่อว่าช่อง Screen Red เอช บี โอ ตอนนี้เป็นช่อง High Def เพิ่งเปิดใหม่ ใครจะมีคำถามอะไรก่อนไหมครับ วันนี้เราจะเน้นการคุยกันน้อยๆแต่เราจะเน้นการปฏิบัติเพื่อเข้าไปสู่สี่ข้อใหญ่ของเรา เริ่มต้นยังไงจะฝึกยังไงเวลาตะโกนทำไมเสียงหลงนะมีอยู่สี่ห้าข้อใหญ่ๆเริ่มต้นกันเลย สิ่งสำคัญที่สุดถ้าคุณ อยากจะเป็นนักพากย์ แล้วไม่ใช่แค่พากย์ได้ แต่ต้องพากย์ดี คุณจะต้องมีสี่ข้อดังต่อไปนี้ จำไว้ดีนะฮะข้อที่หนึ่งให้คุณสำรวจตรวจสอบตัวคุณเองก่อน ไม่ต้องจดก็ได้ครับ ไม่มีออกข้อสอบ
เป็นอะไรไป จะยอมแพ้แค่นี้เหรอ ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเกร
ลุกขึ้นมาเกร ทุเรศชะมัด โดนสรุปให้เละเทะเลยนะแก นัสึ ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ ก็ฉันหลงทางกลับหมู่บ้านไม่ถูกก็เลยขึ้นมาที่สูงจะได้มองเห็นไงล่ะอ่ะทางนั้นไงเอาละ เดี๋ยว ฉันเดินเองได้ เดี๋ยวล่ะ
ไปต่อเลยฮะ เออ
อันนั้นเอาละไปเถอะ เดี๋ยวฉันเดินเองได้ลีออนล่ะ
ยัง
ไม่รู้ ก็มาไม่เห็นใครแล้วนี่พิธีก็ไม่มีแล้วด้วย
อย่ารีบอ่าน
ทีนั่น ก็ไม่มีแล้ว เออ โถ่เว้ย
อย่า
ถ้าลูซี่เป็นอะไรไปแล้วก็คนที่ผิดก็คือพวกเรานะเว้ย
แล้ว
หยุดนะ จะไปชนะเรดิโอล่าได้ยังไงเล่าไหนสู้มันไม่ได้หรอกเร
ครับ
ฉันจะทำภารกิจระดับเอส
เพราะมันเป็นงานถ้าพวกนายทางรับมือไหวมันถึงเป็นงานระดับ เอส ไงเล่า
เกรซ
หืม อย่างฉันไม่มีสิทธิ์ว่านายหรอก ไม่มีสิทธิ์เลยสักนิด แพ้แล้วอย่าฟูมไฟอย่างนี้สิเว้ยพวกเราคือเฟรี่เทลนะพวกเราคือกิลด์ที่ไม่หยุดนิ่งพวกเรา
เบรกไม่อยู่
ก็ต่อไปสิ
เออ นี่มันชื่อตอนนะ วี เอส ปะทะนะ วี เอส อะปะทะนะ ไม่ได้ยินเลย ดูสิ
เรื่องเป็นอย่างนี้แหละเจ้าคนพวกนั้นต่างหากที่ทำให้ทุกคนกลายร่างแบบนี้
เออเหลือ
เจ้าคนนั้นกำลังมานี่เหรอ
ใช่ แต่มองอีกอย่างถ้าพวกเราจับพวกมันได้เราอาจจะหาวิธีคลายคำสาปก็ได้นะ
ไม่ได้
เออ
ไหวเลย
แต่แค่สามคนนั้นก็เป็นพวกเราแน่นะมันจะได้อย่างนั้นเชียวเหรอดูสิ
จริงด้วยสิฝ่ายเราถึงคนเยอะกว่าแต่ไม่มีจอมเวทเลยสักคน
แปลว่าลูซี่คิดจะต่อสู้งั้นเหรอ
นึกแผนดีๆออกแล้ว
ไม่น่าไว้ใจเลยแฮะ
เอ็งออกโวยวายอะไรอยู่ได้
นึกแผนดีออกแล้ว
ไม่น่าไว้ใจเลยแฮะ
ฟังนะทุกคนเอาเอาเอาช็อกช็อก ช็อกช็อกตายตายแล้วไม่ทันแล้วเอาโมกะฟังโมกะ ลูซี่ กะกะกะ
บอกแล้ว
ประจัน
เอาไปนั้นก่อนนั้นก่อนไปเลย
นางเอกพาโลก อ้อเป็นจริงนะฮะ พี่อ้ออ้อเอ่อก็จะพากย์การ์ตูนอยู่หลายตัวมาก หลายหลายเรื่องดีกว่านะต่อชอบเรียกเป็นตัว อ้อ อ้อก็จะพากย์วันนี้ก็อยู่กับพากย์การ์ตูนเรื่อง Fairy Tail ด้วย
ใช่ค่ะ
เอ่อมีใครมีคำถามจะถามพี่อ้อไหมครับ ครับ
ขอฟังเสียงพี่อ้อน
ก็นี่แหละเสียงเขาเนี่ยแหละ นี่นะฮะเสียงพากย์เขาเนี่ยแหละเอาเดี๋ยวเดี๋ยวประโยคอ่า เอาพี่ประโยค อ่าเดี๋ยวพี่ประโยค นิดนึงไม่ต้องหนักแล้วเนาะ เพื่อว่ามีประโยคของของ ของลูซี่นิดนึง
ลูซี่ บุคลิกมันจะไม่
ลูซี่ก็จะเป็นแบบห้าวๆเอ่อ ก็ตามอารมณ์เป็นเด็กแก่นตัวนึงเป็นนางเอกก็ไอ้ฟาริเทลนะ เป็นอารมณ์คือจริงๆแล้วจะให้พูดอย่างนี้สู้ภาคกันหนังไม่ได้เพราะว่าอารมณ์มันจะชัดแต่ว่าเป็น sample เฉยๆ
ได้ค่ะ เรื่องเป็นอย่างนี้แหละเจ้าคนพวกนี้ต่างหากที่ทำให้ทุกคนกลายร่างเป็นแบบนี้น่ะใช่แต่มองอีกอย่างถ้าเราจับพวกมันได้เราอาจจะหาวิธีคลายคำสาปนี้ก็ได้นะ
ปรบมือนะครับ บอกแล้วว่างานนี้มาของจริงตัวจริงครับแล้วของดีด้วยฮะโอเคถ้าไม่มีคำถามแล้วขออนุญาตทางพี่อ้อถ่ายรูปดีกว่าเนาะเอาทุกคนกับน้องๆนะครับครับแล้วก็จะใช้ แล้วก็จะใช้โอกาสนี้ เบรกเลยพอเบรกสักสิบห้านาทีแล้วขึ้นมาเราจะเอาเอาบทที่มีอยู่ในมือนะฮะมา เรามาลองดูซิว่าพื้นฐานการใช้ภาษาของเราอยู่แค่ไหนนะฮะเอาทุกคนเคลียร์นะโอ้ทำงานจะดีได้
อยู่ด้านหลังแล้วก็ชั้นสองนะครับผม
เตรียมยื่นอะไรไปเลย
ครับก็ตื่นเต้นนะครับอย่างที่พี่ต่อว่าคือถ้าเราอ่านหนังสือไม่แตกเนี่ยแล้วบวกกับความตื่นเต้นของเราเนี่ยจะทำให้เราตามหนังไม่ทันนะครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อ่านบทมั่วไปหมดเลยค่ะ
เฮ้ย
มันอ่านบทแล้วมันไม่ตรงกับปากที่พูดนะครับ
เฮ้ย เราไม่พากย์ไม่ตรงกับมันหรือเปล่า
ก็จากบทเรียนครั้งนี้ก็รู้สึกว่าสติสมาธิปัญญาเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะก็อ่านก็ไม่ค่อยทันจับไม่ค่อยได้ก็รู้ว่าไอ้สี่ข้อที่พี่ต่อสอบเอ้ยที่ต้องไปสอบไปทำต่อกันบ้านที่บ้านเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะได้ใช้ทุกอย่างเลยสี่ข้อที่ผ่านมา
ทุกอย่างฮะมันทุกอย่างฮะกันเลย
เอ่อทำให้รู้ตัวว่าต้องไปหัดอ่านหนังสือให้คล่องขึ้นครับ
อ่า พอทหาร
เพราะว่าบางประโยคมันอ่านไม่ทันๆครับ
ไม่ชัดจริง ทุกคนเป็นพยานได้ว่าทอทหารเราไม่ชัด
ก็สนุกมากครับวันนี้ผมมาวันแรกแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่เยอะมากเลยก็ขอบคุณมากแล้วก็หวังว่าคราวหน้าจะได้เจอทุกคนอีกครับ
จริงป่ะ
อ่า ก็ เดี๋ยวยังไงรบกวนถ้าเกิดใครอยากอยากจะขอเฟซทุกคนเลย
อ๋อเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องคุยกันด้วยคุยกัน
มากครับ
แล้วก็ผมชื่นชมมากที่คือผมรู้สึกว่าผมคิดว่าตอนแรกมันจะง่ายกว่านี้นะพอพอผมมีเล่นละครเวทีมาบ้างแต่ปรากฏว่าเจออย่างนี้ก็เชื่อมยากมากเลย
ยาก
มันยากมากเลยครับมันเป็นอีกวิธีการแสดงที่แตกต่างออกไปที่มันต้องใช้เสียงล้วนๆผมชื่นชมมากกับที่สามารถนักต่อสามารถดูและหลายๆคนนะครับแล้วก็สามารถตีความและสามารถแสดงมาได้ณขณะนั้น
ใช่
แล้วได้เห็นการการตีความครับเฮ้ยน่าสนใจมาก
น่าสนใจ
แล้วก็แล้วก็เป็นทักษะที่ต้องฝึกและเป็นฉับพลันนะครับเป็นคนทำแบบนี้ได้ต้องต้องต้องเก่งและน่าชื่นชมมากครับผมก็ดูเป็นแรงบันดาลใจเดี๋ยวคงต้องไปฝึกมากๆนะครับ
ครับนี่ก่อนนะ
สนุกมากครับวันนี้ก็
ผมก็ติดตามน้าต่อมาค่อนข้างจะสักพักแล้วเหมือนกันนะครับ
ครับผม
เรื่องไอเดียเกี่ยวกับระหว่างพากย์ได้กับพากย์ดี
ครับ
ซึ่งซึ่งผมเข้าใจ concept นี้พอสมควรแล้วพอมาเห็นได้อยู่กิจกรรมได้รู้จักน้าต่อมากขึ้น ก็รู้สึกค่อนข้างประทับใจแล้วก็สนุกมาก
ครับ
ครับผม
สอเสือฝากแก้ไขนะ concept กับซอโซ่มันใกล้กันมาก
ครับผม
แก้ไขนะขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณ พี่ต่อ
ครับ
ที่ให้โอกาสแล้วก็
ครับ
สอนทุกอย่างให้แล้วก็ด้วยความที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยอย่างนี้แล้วก็ยังเสียเวลามาอะไรมาอย่างนี้นะครับ
ครับครับ อ่าครับ
ก็วันนี้มาก็สนุกครับแล้วก็ตื่นเต้นตื่นตัว
ครับ อ่า ครับ
โดยเฉพาะหน้าทีวีก็จะมีอาการ
อ่า อ่า
กังวล
ครับ
มากพอสมควรครับ
ครับครับผม
ก็อยากจะให้พี่ต่อช่วยเรา ให้ผมด้วยต่อไปเรื่อยๆอีกในอนาคต <laughs> ขอบคุณมากครับ
ยังไม่เข็ดอีกอะ ยังไม่เข็ดเอา เดี๋ยวเราต้องคุยส่วนตัวใช่ไหมบอกคุยหลังไมค์ โอเคนะ ข้อนี้น้าต่ออยากจะพูดเยอะหน่อย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เรามีพรสวรรค์เรา Born to be เพื่อมันหรือเปล่า คำว่า Born to be ต่อไปนี้น้าต่อจะต้องพูดบ่อยๆถ้าคุณคิดว่าคุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ผมรู้ฮะว่าคุณไปได้ไม่ได้หลังจากที่ให้ลองแล้ว อยู่ง่ายวิธีการตรวจสอบที่สำคัญอย่างหนึ่งคือว่าเราชอบงานพากย์ ทุกคนเข้ามาเนี่ยเพราะเริ่มต้นจากการดูการ์ตูนส่วนใหญ่ ชอบดูการ์ตูนอยากจะเอาเสียงของเราเข้าไปพากย์การ์ตูน แต่เรายังไม่รู้ว่าเรา Born to be เพื่อมันหรือเปล่า สำรวจตรวจสอบง่ายๆถ้าเราเมื่อไหร่เราซ้อมพากย์ที่บ้านซ้อมอ่านเนี่ย ซ้อมพากย์แล้วเราไม่รู้สึกเบื่อหน่ายกับมัน เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราอัดเสียงของเราแล้วมาฟังแล้วเราบอกตัวนี้ไม่ดีเราอยากจะแก้ไขตรงนี้ นั่นก็เรากำลังจะก้าวเข้าก้าวเข้าไปสู่การเป็นศิลปิน ถ้าคุณคิดว่าตรงนั้นมันเก่งแล้วดีแล้วพอแล้ว เหมือนน้ำที่คุณ อยู่ในแก้วแล้วมันเต็มแก้วแล้วเติมไปแล้วมันกระฉอกมาเนี่ย ผมคิดว่าคุณกำลังจะฆ่าตัวตาย ทุกวันนี้น้าต่อพากย์หนังมายี่สิบเอ็ดปี น้าต่อยังเป็นนักเรียนอยู่เลย การจับบทพากย์ขึ้นมาแล้วพากย์หนังแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันตื่นตัวมัน เฮ้ย วันนี้พระเอกเป็นนักเขียนการ์ตูน Animation โหผู้กำกับแบบสั่งไปไม่ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเมื่อวานนี้เราพากย์หนังเรื่องนี้นี่หว่า เออเราพากย์คนเดียวชงเวยนะอันนี้จงเหวินฟ้านะอันนี้เฮ้ยเฮ้ยตัวละครนี้มันบ้านะ เราจะเป็นนักเรียน มันจะความตื่นตัวเราจะมีความตื่นตัวกับงานพากย์เราอยากจะพากย์เราอยากจะสร้างงานให้ดี เพราะงานเนี่ยพอเราเราพากย์ไปแล้วปั๊บเสียงเราเนี่ย มันถูกฝังอยู่ในเทปแล้ว แล้วมัน on air จะมีน้องๆอย่างเงี้ยหลายๆคนคนดูเยอะมาก เมื่อเราฝังเสียงลงไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะดึงกลับมาเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะเราต้องสร้างงานที่ดีนี่คือสิ่งที่เรียกว่า Born to be เราทำงานเหนื่อยไม่เหนื่อยฮะบางทีออกไปตั้งแต่เช้า เริ่มทำงานสิบโมงสี่ทุ่มห้าทุ่มตีสองบางทีเลิกกลับบ้าน งานไม่เสร็จไม่ได้ กลับมาบ้านไม่อยากคุยกับใครเลย ถามว่าพรุ่งนี้ผมอยากจะตื่นไปทำงานพากย์อีกไหมผมอยากทำอ่ะ มันน่าจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วยี่สิบเอ็ดปีผมไม่อยากจะพากย์แล้วเจอไมค์แล้วผมจะเดินหันหลังไม่ใช่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่คุณเป็นอย่างนี้คุณมีความรู้สึกคุณอยากจะทำคุณโหยหาในสิ่งที่คุณอยากจะสร้างงานขึ้นมา แต่ต้องเป็นงานที่มีคุณภาพคุณอยากจะเสียงคุณฝังลงไปในตัวละครตัวนี้กับการ์ตูน Animation ตัวนี้นี่คือสิ่งที่มันฝังด้วยทางใจ ไม่ต้องไปถามแล้วครับผลตอบแทนมันจะเป็นยังไงแต่มันคือความสุขทางใจที่เราได้สร้างงานถูกไหมครับ เมื่อนั้นไง คุณจะเป็น Born to be คุณจะโหยหา คุณจะโหยหากับการ สร้างงาน